ได้มาปฏิบัติศาสนกิจที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ประมาณเกือบ ยี่สิบ ปี วัดแรกที่ลงก็คือวัดป่าสันติธรรม เวอร์จิเนีย ซึ่งมี อาตมาภาพเป็น ผู้ดูแลเป็นพระธรรมทูต หัวหน้าพระธรรมทูตประจำอยู่ที่นั่น ก็ได้เรียนรู้งานต่างๆที่ เกี่ยวกับการทำหน้าที่ของ พระธรรมทูต อีกหลังจากนั้นห้าปีต่อมา ก็ได้รับอาราธนาจากโยมที่ พิตสเบิร์ก เพนซิลเวเนีย ซึ่งเป็นเจ้าภาพการเทศน์ในวันนี้ด้วย ได้อาราธนา พระอาจารย์ดอกเตอร์มหาปิยะ ไปจากวัดป่าสันติธรรมมาอยู่ที่พิตสเบิร์ก เพนซิลเวเนีย ก็ตามมาส่ง โยมซื้อวัดถวาย เป็นบ้านหลังเล็กๆอยู่เนินเขา คนซื้อมาหรือเปล่าวันนี้ น่าจะมาที่อยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอก ถวาย ก็ตามไปส่ง ก็ไปอยู่บนเขา ที่พิตสเบิร์กน่าจะเป็นปีหนึ่ง หรือเกือบจะสองปี แล้วก็ลงมา ที่ตั้งปัจจุบันนี้ของวัดป่าธรรมรัตน์ โยมก็ซื้อถวาย ก็สร้างวัด เป็นวัดที่สอง แล้วก็อยู่มา ก็นิมนต์พระอาจารย์ ดอกเตอร์สายัน ซึ่งเป็นอุบาสกตอนนี้ แล้วก็อาจารย์พระครูสมุเสียร จันทธรรมโม มาอยู่ปฏิบัติหน้าที่เป็นพระธรรมทูต ก็ วัดป่าธรรมรัตน์ก็สวยนะ โยมไปเห็นแล้วนะ ได้ที่ได้บ้านทั้งสองหลังแล้ว ต่อไปในอนาคตก็สร้างโบสถ์หลังเดียวก็จบละ ทำโบสถ์หลังเดียว โปรเจกต์กับพระอาจารย์ ดอกเตอร์ปิยะ แล้วก็อาจารย์ดอกเตอร์สายัน ตอนที่ไปจำพรรษาอยู่นั่นเขียนรูป นะเขียนรูปว่าจะสร้างโบสถ์เป็นรูปแบบไหนยังจำได้อยู่ เป็นรูปเต่าแบกคัมภีร์ พระอาจารย์ปิยะเป็นคนออกแบบเขียนรูปเต่าแบบคัมภีร์ เต่ามีตาด้วยนะไม่ใช่เต่าตาบอด เป็นรูปเต่ามีตาคือมีสติปัญญาแต่เข้มแข็งอดทน มีคน ที่ญาติโยมที่มีครูบาอาจารย์พระสงฆ์นำสร้างวัด ก็จะมีปัญหาว่า หนึ่งพระสงฆ์อยู่ไม่ทน หมายถึง ไม่มีความอดทนที่จะอยู่วัดรักษาวัดไว้ให้ญาติโยม ปัญหานี้เกิดขึ้นในยุโรปมากที่สุด เพราะว่าพระสงฆ์ ที่เป็นพระธรรมทูตในสายยุโรปจะไม่ได้วีซ่าเกิน สิบเอ็ด เดือนหรือ หนึ่ง ปี เพราะฉะนั้นเมื่อครบวีซ่าต้องกลับประเทศไทย การทำหน้าที่ของพระธรรมทูตไม่ไม่ต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นในอเมริกาวัดทำไมจึงมั่นคง เพราะอเมริกาเปิดโอกาสให้ พระธรรมทูตซึ่งได้อาวัน อยู่ปฏิบัติหน้าที่อย่างน้อยสามปี สามปี กว่าจะครบสามปีญาติโยมก็มั่นคงแล้ว จิตใจก็ดีแล้ว มีอยู่หลายๆวัด แม้ว่าพระสงฆ์จะมี สถานภาพทางเอกสารดี คือหมายความว่ามีวีซ่า มี อาวัน มีใบเขียว แต่ว่าบาง บาง บางท่านก็อยู่ไม่ติดวัด นี่อาจารย์พูดเรื่อง เรื่องประสบการณ์ตรงก่อนนะครับ